过来，来，来 <c erman>，来 <noise>，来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 ， 我弟弟。 ทางไปสิกเกมครั้งนี้ครับผมก็เป็นเป็นคัางที่ไม่ง่ายครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งทุกคน ก็เพิ่งมารวมตัวกันได้ไม่นานครับเราก็แต่ว่าทุกคนก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเต็มที่ครับโดเฉพาะเกมงานทุกคนเลยครับผมกับเป้าหมายของการไปครั้งนี้ครับพี่ตองคือพวกเราทุกคนมันมันมีเป้าหมายในในความพิจารณเแต่ว่าว่าเราต้องการที่จะคว้าแชมป์สองนันในในการแข่งขันครั้งนี้อยู่นะครับเพื่อเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนบอลเพื่อเพื่อเป็นของที่ต้องใส่มาใจทุกคน ้อมน้อยรวมตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยมองต่อมองไหมครับจริงๆแล้วมันคือคือขึ้นคนมันไม่มีที่มันต้องอาศัยความความเข้าใจซึ่งกันและกันทางรูปแบบของติดแล้วก็ความุึนเพยในในในแต่ละคนนะครับผมซึ่งแต่ว่าเราก็ต้องใช้ช่วงเวลาที่เหลือกอ่อในที่จะการแขายเนี่ยรวมไปถึงในในช่วงเวลาของถนนนี้นเนี่ยทำทำวามเข้าใจ เข้าใจนะคุณเคยไม่เกิดตัวที่มาจัดต่างก็ไม่ยอมแล้วตัวสอนงานของบอลรองตัวรองที่ผมว่าทุกคนก็องมีดีเนี่ยเขาเคยเขาเกแล้วก็เห็นว่าเขาก็จะมาช่วยช่วยเติมเต็มกับกับสิ่งแล้วก็ประจักษ์น้ำให้เขามีในการเล่นต่างปก็อยาก็มาช่วยัสุดท้ายแล้วกันครับฝากถึงแฟนบอลแล้วกันครับพี่เอ่อจะฝากถึง ขอกำลังใจจากชาวบ้าชาวไทยทุกคนนะครับผมซึ่งการที่เราไปแข่งในครั้งนี้มันมันก็ไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วนะผมบอกเสมอว่ากําลังใจจากชาวบ้านชาวไทยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมแล้วก็ช่วยกําเพลีงกำลังใจกับพวกเรานักเต็กิชาไทยแล้วก็รุ่นที่ไล่ตีเลยนะครับในครั้งนี้นะครับ